ครับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชย วิถีชนคนเฝ้าสวนครับวันนี้ก็ ตัดหญ้านะครับแปลงผัก นะครับริมคลองด้านบน แล้วก็ดีใจมากนะครับที่ วันนี้ผม เฝ้ารอนะครับก็ ก็ถือว่าสมหวังนะครับนี่ ลูกน้อยโหน่ง นะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาสุราษฎร์ก็เรียกว่าน้อยหนังนะครับผม เป็นแล้วครับนี่ เพิ่งจะเริ่มออกดอกเมื่อช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับนี่ ก็ตระกูลเดียวกับ น้อยนานะครับ นี่นี่นี่ น้อยโหน่งนู่นอีกลูกหนึ่งครับลูกเล็ก นะครับก็เป็นหลายลูกอยู่แต่ว่ามันมันบัดนะครับถ้าเป็นภาษาใต้มันมันมันบัดมันหล่นหมดเลยครับ แต่ว่านี่ก็เห็นแล้วนะครับนี่นี่ ผมปลูกมาหลายปีนะครับนี่ นานมากเลยนะครับนึกว่าจะไม่เป็นซะแล้วนะครับนี่เป็นแล้วมีอยู่สองสามต้นนะครับในสวน ผมชอบกินมากนะครับ น้อยโหน่ง ตระกูลน้อยนานะครับผมนี่ ดีใจมากนะครับรกมากเลยนะครับนี่ฝนตกที่สวนนะครับรกรกมากเลย ต้นชะมวง เดินไม่ค่อยถึงพื้นเลยนะครับ บรรยากาศครับมืดหน่อยนะครับผม น้อยหนังน้อยโหน่งเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยด้วยครับผมวิถีชนคนเฝ้าสวนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สุดยอด